สวัสดีครับ คุณครูชื่อคุณครูธงชัยสนธิเน สอนรายวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครคลองเตย และสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับทักษะและเทคนิคต่างๆของโปรแกรม PowerPoint ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนพร้อมกันเลยนะครับ เทคนิคแรกจะเป็นการคัดลอกและก็การวางนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ การคัดลอก เราก็จะทำการสร้างนะครับ รูปร่างขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะเอามาเป็นรูปร่างในการคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่แทรกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่รูปร่าง จากนั้นเราก็หารูปร่างนะครับ มาสักหนึ่งรูป คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเมาส์ของเราจะเป็นเครื่องหมายบวก แล้วเราก็ลากนะครับ เพื่อเป็นการวาดรูปร่างขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็จะได้รูปร่างตามที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ วิธีการคัดลอกวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือการคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกคัดลอก แล้วก็เอาไปไว้ณตำแหน่งที่เราต้องการจะวางนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกวางนะครับ เราก็จะได้รูปร่างที่คัดลอกในแบบที่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วิธีที่สองครับ วิธีที่สองการคัดลอก ใช้วิธีการกดปุ่มคีย์ลัดบนแป้นพิมพ์นะครับ ก็คือกด Control บวกด้วยตัว C ก็คือตามด้วยตัว C นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows Mac ก็จะใช้ Command C นะครับ กด Command C หรือกด Control C ของ Windows นะครับ จากนั้นเราก็คลิกตำแหน่งที่เราต้องการจะวางนะครับ โดยการกด Command V ของ Windows Mac นะครับ หรือกด Control V ของ Windows นะครับ แล้วก็จะได้รูปร่างนะครับ เป็นการคัดลอก อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีต่อไป การคัดลอกวิธีต่อไปก็คือการ ใช้คำสั่ง ที่อยู่ด้านบนนะครับมันจะมีคำสั่ง ดับเบิลคลิก นะครับ ที่ รูปร่างเพื่อเป็นการเลือก นะครับเลือกรูปร่างไว้ก่อนจากนั้นเราไปที่หน้าแรกนะครับก็สังเกตเห็นว่ามันจะมีคำว่า นะครับเราเลือกลักษณะแบบนี้นะครับให้มันขึ้น กรอบที่รูปร่างนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือที่อยู่ด้านบนนะครับมันจะมีคำว่า คัดลอกนะครับซึ่งเป็นรูปกระดาษซ้อนกันอยู่นะครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยพอคลิกเสร็จแล้วคำสั่งของการคัดลอกนะครับก็จะโปรแกรมก็จะถูกเก็บไว้เรียบร้อยจากนั้น เราก็สามารถใช้วิธีการวาง นะครับก็คือไปที่ ด้านบนซ้ายมือนะครับก็จะมี เป็นไอคอนนะครับอยู่ตรง ด้านบนซ้ายมือนะครับที่ เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการวางนะครับก็คลิกไปเลยนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะได้ รูปร่าง ที่ถูก Copy นะครับ วิธีต่อไป นะครับเราสามารถคัดลอกด้วยวิธีใดก็ได้และก็การวางก็สามารถใช้ได้หลากหลายวิธีนะครับทีนี้เรามาใช้วิธีต่อมานะครับ คลิกขวาเลือกคัดลอกแต่วิธีการวางเราสามารถที่จะใช้ การวางในลักษณะ ที่เราได้ เรียนมา ก็ได้นะครับเช่นกด คอนโทรล วี ก็คือวางกันหรือกด คอนโทรล ดี คอนโทรล ดี นะครับก็เป็นการวางเช่นเดียวกันก็สังเกตเห็นว่าเราก็จะได้รูปร่างที่เกิดขึ้นมานะครับ ที่รวดเร็ว นะครับอันนี้เป็นวิธีการคัดลอกในหลายๆวิธีเพราะฉะนั้นนักศึกษาสามารถที่จะ เลือกวิธีที่ตนเอง ถนัดนะครับ ต่อไปเทคนิคที่สองการวาดเส้น เอียง รูปร่างนะครับ โดยการกดชิปค้างไว้ นะครับ ทีนี้เรามาเริ่ม วาดรูปร่างก่อนเลยนะครับไปที่แทรก แล้วก็ไปที่รูปร่างนะครับจากนั้นเราก็หารูปร่าง ที่เราต้องการมาสักสักหนึ่งรูปนะครับก็ขอใช้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับ วิธีการวาดนะครับลองสังเกตดูวิธีวิธีแรกนะครับเวลาเราวาด สังเกตว่าเวลาที่เราวาดแล้วเราไม่ได้กดชิปค้างไว้ รูปร่างเนี่ย ก็จะถูก เขาเรียกว่า อ่ามันก็จะไม่ไม่ สมมาตรหรือ ไม่ได้รักษาอัตราส่วนไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้รูปร่างเนี่ยมัน เกิดการ บิดนะครับไปในทิศทางต่างๆตามเมาส์ที่เราได้นะครับทีนี้วิธีนี้เป็นวิธีที่ หนึ่งนะครับที่เราไม่ได้กดชิปต่อไปดูวิธีที่สองครับ ใช้รูปร่างเหมือนเดิมนะครับรูปร่างสามเหลี่ยม จากนั้นเราลองกดชิปค้างไว้ แล้วเราลองลากดู สังเกตนะครับเขาจะย่อขยายโดยที่ไม่เสีย รูปร่างของเขาเลยนะครับก็คือจะย่อขยาย เล็กใหญ่แต่ด้านแต่ละด้านของเขาก็จะเท่ากันนะครับด้านของด้าน ของทุกด้านก็จะเท่ากันนะครับอันนี้เป็นวิธีการ วาดรูปร่างนะครับโดยการกดชิปค้างไว้ นะครับ ถ้าเป็น Mac ก็กดชิปเหมือนกันนะครับเป็น Windows ก็กดชิปเหมือนกันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ ลาก รูปร่างออกมาได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะ วาดเส้นสังเกตดูนะครับเวลาที่เราวาดเส้น โดยที่ไม่ได้กดชิป นะครับ ถ้าเรากะไม่ตรงนะครับก็จะทำให้เส้นเนี่ยไม่ตรง นะครับแต่ถ้าหากว่าเรากดชิปค้างไว้ครับ เรากดชิปค้างไว้ สังเกตดูนะครับไม่ว่าเมาส์เราจะไปทางไหน เส้นก็จะยังคงล็อกแล้วก็ อยู่ในแนวของเขาอยู่นะครับโดยที่ไม่ไม่บิดเบี้ยวไปไหนเลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราวาดเส้นแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ เคลื่อนย้าย ไปในทิศทางต่างๆได้ แล้วก็เส้นที่เราวาดตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เช่นเดียวกัน นะครับเราสามารถไปที่ เส้นกรอบ เส้นเส้นกรอบรูปร่างนะครับ แล้วก็ไปที่ความหนา เราจะใช้ความหนาของเส้น เท่าไหร่เราก็ลองเลือก นะครับ เมื่อเลือกความหนาเสร็จนะครับเราก็ สามารถที่จะใส่สี สามารถที่จะใส่สีตามที่เราต้องการได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะใช้เส้นเข้าไป ประกอบ กับการออกแบบนะครับ ต่อไปเทคนิคที่สามครับการใส่สีพื้นหลัง การใส่สีพื้นหลังของ สไลด์ PowerPoint นะครับ เราก็สามารถที่จะ คลิกขวานะครับตรงพื้นที่ว่างๆนะครับแล้วก็ไปที่จัดรูปแบบพื้นหลัง เมื่อเราไปที่จัดรูปแบบพื้นหลังเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีเครื่องมือที่อยู่ทางฝั่งขวามือก็คือการจัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ ก็จะสามารถที่จะเติมสีหรือใส่สีในรูปแบบ เติมแบบทึบก็คือการใส่สีโทนเดียวแบบทึบเลยแบบนี้นะครับไม่ได้มีการไล่เฉดสีใดๆนะครับ วิธีที่สองคือการใส่แบบไล่เฉดสีนะครับ ให้มันมีเรื่องของการตกกระทบของแสงต่างๆ แบบนี้นะครับ เราต้องการแบบไหนเราก็สามารถที่จะเลือกสีของพื้นหลังได้ตามที่เราต้องการครับ แล้วก็การใส่สีเติมแบบรูปภาพนะครับ สมมติเรามีรูปภาพอยู่ เราก็สามารถที่จะไปที่ insert นะครับ แล้วก็ไปหารูปภาพที่เราต้องการที่จะเอามาใส่เป็นพื้นหลังนะครับ แล้วก็คลิกครับ แล้วก็แทรกตรงนี้มันก็จะเป็นภาพพื้นหลังนะครับ ต่อไป การเติมลวดลาย ลวดลายก็คือเป็นลวดลายที่ทางโปรแกรมเขากำหนดให้นะครับ ซึ่งก็จะมีลวดลายต่างๆนะครับ แต่ลวดลายตรงนี้นะครับ อาจจะมีจำกัด แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนสีนะครับของลวดลายได้นะครับ เราจะได้โทนสีแบบไหน เราก็สามารถที่จะใส่สีได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการใส่สีพื้นหลัง ต่อไป การคัดลอกแบบทำซ้ำนะครับ โดยการกด คอนโทรล ดี ซึ่งที่เราได้เรียนไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ วิธีการก็คือ เดี๋ยวเราวาดรูปร่างขึ้นมาก่อนครับวาดรูปร่างขึ้นมาก่อน ใช้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ กดชิปค้างไว้ แล้วก็ลากออกมานะครับ ขอเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้วิธีการคัดลอก คัดลอกอย่างไร ก็คือคลิกไปที่รูปร่างสัญลักษณ์ที่เราต้องการที่จะคัดลอกนะครับ แล้วก็กด Command C หรือ Control C นะครับ แล้วก็ Control D สังเกตไหมครับว่าเรากด Control D แล้ว เขาจะทำการคัดลอกหรือ Copy ขึ้นมาให้หนึ่งชิ้น จากนั้น เราจะย้ายสัญลักษณ์หรือรูปร่างที่เขาคัดลอกขึ้นมาให้นะครับ เอาไปไว้ยังตำแหน่งที่จัดเรียงในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กด คอนโทรล ดี ต่อ สังเกตผลที่เกิดขึ้นก็คือ เขาจะทำการ Copy หรือคัดลอกสัญลักษณ์นะครับ แล้วเรียงไปตาม ที่เราต้องการนะครับ จะเห็นว่าจากที่เราคัดลอก อันแรกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการย้ายเขาขึ้นไปไว้เรียงไว้ตรงด้านบนนะครับ ให้มันอยู่ตรงกับ ตัวต้นฉบับนะครับ พอเรากด คอนโทรล ดี ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำการคัดลอก แล้วก็เรียงไปตามแนวที่เราได้จัดเรียงไว้ตั้งแต่ต้นให้เรานะครับ สมมติต่อเลยนะครับ กด คอนโทรล ซี แล้วก็ คอนโทรล ดี คัดลอกจัดเรียงครับ ให้อยู่ในแนวที่เราต้องการ แล้วก็กด คอนโทรล ดี เห็นไหมครับ เขาก็จะเรียงลำดับ ตามที่ เราได้เรียงให้เขาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้เป็นการคัดลอกหรือการทำซ้ำโดยการกด คอนโทรล ดี นะครับ ต่อไป เทคนิคต่อไปคือเทคนิคที่ห้า การกำหนดรูปร่างเป็นค่าเริ่มต้น การกำหนดรูปร่างเป็นค่าเริ่มต้นคืออะไร เราไปดู นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแทรกรูปร่างขึ้นมาก่อน แทรกรูปร่างขึ้นมาก่อนนะครับ ใช้เป็นรูปร่างตัวนี้แล้วกันนะครับ สังเกตว่าเวลาที่เราวาดขึ้นมา ครั้งแรกนะครับ เขาจะมีกรอบเป็นเส้นขอบนะครับ สีชมพูแล้วด้านในก็เป็น พื้นสีม่วงนะครับ ทีนี้เรามาปรับแต่งใหม่ โดยการเปลี่ยนสีด้านใน ก็ไปที่เติมเต็มด้านบนนี่นะครับ คือเครื่องมือเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้คลิกที่วัตถุหรือรูปร่างเขาจะไม่ขึ้นให้เราครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเลือกก่อน สังเกตดูนะครับ เวลาที่เราคลิกปุ๊บ เขาจะขึ้นเครื่องมือมาให้เรา เตรียมพร้อมที่จะให้เราทำการ ปรับและก็แก้ไขนะครับ ที่เราก็ไปที่เติมสีเติมรูปร่าง สีเติมรูปร่างเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือก นะครับ เราสามารถที่จะเลือกสีอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ สมมติเลือกเป็นสีเขียว แล้วก็ขอบขอบของ รูปร่างเราจะไม่ได้ใช้เครื่องมือตัวเดียวกับการเติมสีเติมเต็มนะครับ เราจะใช้เส้นกรอบรูปร่างนะครับ โดย เลือกไป สีที่เราต้องการนะครับ สังเกตเห็นว่าสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากนั้นเราก็คลิกขวาครับ เลือกตั้งค่าเป็นรูปร่างเริ่มต้น ครับตรงนี้คือจุดสำคัญเลยนะครับ จากนั้นเราลองไปแทรก แล้วก็ลอง เลือกรูป สัญลักษณ์มาสักหนึ่งรูปครับแล้วก็ลองวาดดูเนาะ วาดดู เห็นไหมครับสังเกตว่า รูปร่างเนี่ยก็จะเหมือนกับต้นฉบับที่เราเคยออกแบบไว้เพราะเราได้ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นเรียบร้อยนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะได้ รูปแบบนะครับออกมาตามที่เรา ออกแบบไว้ นะครับ ต่อไปเทคนิคที่หกครับการลบพื้นหลัง การลบพื้นหลังนะครับ เราจะต้องทำการซูม ขึ้นมานะครับโดยการกดไปที่ เครื่องหมายลบกับบวกตรงด้านล่างขวามือนะครับ เพื่อให้มันใหญ่ๆ สามารถที่จะจัดการกับ รูปภาพได้สะดวกนะครับวิธีการลบพื้นหลังจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตารางหมากรุกอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับเราจะเอาออกแล้วเราก็จะ เอาเฉพาะ รูปส้มนะครับ กับ ใบไม้ นะครับเป็นใบของเขานะครับ โดยการคลิกไปที่ ดับเบิลคลิกเลยครับดับเบิลคลิกนะ ให้ขึ้นกรอบ ของรูปภาพลักษณะแบบนี้จากนั้นก็ ไปตรงด้านบนซ้ายมือครับนำพื้นหลังออกนะครับคลิกเข้าไปเลยครับ พอเราคลิกไปแล้วนะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่า พื้นที่เนี่ยมันจะเป็น พื้นที่ที่เป็นสีชมพูเข้มๆเลยนะครับกับพื้นที่ที่ยังคงเป็น เนื้อของส้มอยู่สังเกตนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือเราจะต้องทำให้ พื้นที่ที่เราต้องการเอาเก็บไว้นะครับให้มันเป็น สี จริงที่เขาเป็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สีที่มันเป็นสีชมพูเข้มนะครับ มันคือพื้นที่ที่ถูกเลือกไว้แล้วมันจะถูกตัดออกไป นะครับทีนี้วิธีที่ทำให้สีเนี่ยมันกลับคืนมานะครับมันก็จะมีสังเกตดูตรงด้านบนนะครับมันจะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะครับถ้าเราคลิกที่ไปเครื่องหมายบวก นะครับแล้วเราก็เอา ดินสอนะครับ ที่เมาส์เราเป็นรูปดินสออยู่แล้วก็เอาไปลากครับ เอาไปลากบริเวณที่เราต้องการจะให้เขา เป็นสีเดิมของเขากลับมานะครับ ลากไปนะครับ จะลากสั้นๆก็ได้นะครับ อันนี้จะลากยาวนิดนึงนะครับแล้วก็ โอเคสังเกตเห็นว่า สีของส้มนะครับก็จะกลับมาแล้วนะครับทีนี้มันยังมีส่วนที่ยังต้องเลือกอีกครับเราก็ลากเข้าไปอีกครับส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้ครับ แล้วก็ส่วนบนครับ ตรงไหนที่กลับมาเราก็กลับไประบายเหมือนเดิม ทีนี้เราก็สังเกตเห็นว่ามันจะมีใบไม้ด้วยที่เราจะต้องเอาด้วยนะครับ ก็พยายามเลือกให้หมดตรงไหนที่มันยังไม่ สียังไม่มาแล้วก็พยายามเลือกนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นิดนึงนะครับ สมมติว่าโอเคแล้วนะครับเมื่อเราโอเคแล้วนะครับเราสามารถที่จะ ติ๊กถูกตรงด้านบนนะครับเพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลง นะครับหรือจะคลิก พื้นที่ด้านนอกก็ได้นะครับ นี่ครับสังเกตเห็นว่า ส้มของเรานะครับก็จะถูกตัดพื้นหลังที่เป็นตารางหมากรุกออกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราไปดูเทคนิคต่อไปเลยนะครับเทคนิคต่อไปเป็น สักครู่นะครับ เป็นการครอบตัดรูปร่างครับเราจะทำให้รูปร่างนะครับของรูป ตรงนี้นะครับให้เป็นรูปร่าง ต่างๆที่เราต้องการเราก็คลิกไปที่รูปร่างตรงนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็ไปที่ ตรงนี้เลยนะครับ ไปที่ครอบตัดตรงนี้ครับ ไปที่ครอบตัดแล้วก็เลือกครอบตัดรูปร่างเราจะให้ รูปภาพของเราตัดเป็นรูปร่าง อะไรนะครับเราก็ไปเลือกรูปร่างนั้นนะครับสมมติจะให้เป็นรูป หกเหลี่ยมนะครับก็คลิกไปที่หกเหลี่ยม โอเคครับเราก็จะได้ รูปภาพที่ตัดออกมาเป็นรูปหกเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะมาตกแต่งนะครับตกแต่งในนี้คือเราสามารถที่จะใส่ขอบนะครับหรือใส่เงาต่างๆได้นะครับ ต่อไปนะครับ การทำตัวอักษรโค้ง การทำตัวอักษรโค้งนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการพิมพ์ตัวอักษรก่อนนะครับ พิมพ์ตัวอักษร ตัว อักษร โค้ง เอาตัวอักษรอย่างเดียวแล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็ทำการขยายตัวอักษรครับ ขยายตัวอักษรใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวหนาๆนิดนึง อาจจะใหญ่ยังไม่พอขอใหญ่อีกแล้วกันนะครับสักประมาณ ร้อย สี่สิบ ร้อยสี่สิบประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ เมื่อเราออกแบบตัวอักษรเสร็จเรียบร้อยนะครับจะใส่สี หรือ ต้องการที่จะออกแบบอย่างอื่นต่อก็สามารถที่จะ ทำให้เสร็จก่อนได้เลยนะครับ วิธีการทำให้โค้งนะครับ หรือทำให้ รูปแบบของตัวอักษรมัน อยู่ใน รูปแบบต่างๆนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกไปที่ ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ สังเกตตรงด้านบนมันจะมีคำว่ารูปแบบรูปร่าง รูปแบบรูปร่างตรงนี้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกตรงเมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตตรงนี้ครับ มันจะมี ตัว A ที่เรืองแสงอยู่ คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ไปเลือกที่การแปลง ครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ เขาก็จะมีรูปแบบของตัวอักษรที่เราต้องการ นะครับ สมมติเราเลือกเอาเป็นแบบ แบบนี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับว่า รูปแบบของตัวอักษรก็จะถูก เปลี่ยนไปตาม แบบที่เรา เลือกไว้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคนิค นะครับ เบื้องต้น ของ PowerPoint ที่ หลายท่านก็น่าจะพอทราบแล้วนะครับ แต่ก็ เป็น เทคนิคที่ อาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่อาจจะไม่เคย มีพื้นฐานหรือประสบการณ์ทางด้านนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ